เอาเปิดให้เด้อ
แม่นแต่ว่าคนดีเขาก็ลงเนาะนั่นเนาะแต่คนบ่ดีเขาก็บ่ลงนะว่า คนดีเขาก็เอาเรื่องเมียมาประจานคนดีเนาะคนบ่ดีเขาก็บ่ประจานลงหลายๆเพราะได้สิติดตามอยู่ดอกข้อยก็ได้ นี่แหละคนในบ้านเดียวกันนี่แหละ
นี่ครับพี่น้องเนาะ <laughs> ล่าสุดบ่าวเอิร์กพี่น้อง มนุษย์ป้าข้างบ้านเนาะบ่าวเอิร์ก
แม่นๆ
ป้าข้างบ้าน มาแซะเนาะป้าข้างบ้านมาเว้าว่าบ่าวเอิร์กนี่เป็นคนประจานเมียพี่น้อง บ่าวเอิร์กนี่ประจานบ่ให้เกียรติเมียนะทุกคน นะครับ
ทั้งๆที่แบบว่าเมียเฮ็ดหยังก็สิบ่ให้บ่เอิกเว้าหั้นนะบ่เนาะ
แม่นๆ อันนี้ก็สิขอให้พี่น้อง FC มา ฟังนำกันเนาะทุกคนเนาะคือว่าการที่บ่าวเอิร์กนี่ มาเก็บหลักฐานหรือว่ามาเป็นคนที่ถูกกระทำแล้วเนาะบ่าวเอิร์กมาปกป้องตัวเองนี่ มาเป็นผู้ที่ ประจานเมียบ่ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ แบบพี่น้องให้พี่น้องอันนั้น แบบมาแสดงความคิดเห็นนำกันทุกคนเนาะ นะครับพี่น้องเลยสบายดีบ่าวเอิร์กสบายดีครับ
สบายดีสบายดีครับ FC บ่าวนุเด้อเนาะ
ครับผมวันนี้ก็มาพูดคุยกันจักหน่อยพี่น้องนะครับในเรื่องราวของบ่าวเอิร์กบ่าวเอิร์กก็ต่อไปก็สิแบบบ่ยุ่งแล้วนะทุกคนเนาะ
ต่อไปก็สิบ่ยุ่งแล้ว
แม่นมาสิบ่ยุ่งแล้วก็ยังมีป้าข้างบ้านมาแซะอีก นะครับแต่ว่าเมียบ่าวเอิร์กน่ะน่าจะบ่ได้ทักมาแล้วแม่นบ่หรือจั่งใด
แม่นๆบ่ได้ทักมาแล้ว
มิดแล้ว มิดแล้วเนาะแต่ว่าป้าข้างบ้านมาบอกว่าบ่าวเอิร์กนี่ประจานเมียทุกคน นะ อันนี้อยากถามความรู้สึกพี่น้องเนาะทั้งที่ว่าตัวอย่างมาบ่าวเอิร์กนี่เป็นคนถูกกระทำสิบ่ให้บ่าวเอิร์กเว้าหยังพอดีได้บ่ทุกคนเนาะ ก็คือบ่าวเอิร์กเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแม่นบ่บ่าวเอิร์ก
แม่นๆ
ครับ ทั้งที่ว่ารู้ว่าเมียนี่เขาคุยกับผู้บ่าวคุยกับแฟนคุยกับกิ๊กกันว่าง่ายๆซะมีลูกมีผัวแล้ว ก็ยังแบบ ยังบ่ อยู่ในขอบเขตนะครับทุกคนเนาะบ่าวเอิร์กก็ ทำใจพี่น้องเอ๋ยเนาะทำใจแล้วก็ต่อไปสิเอาจั่งใดต่อบ่าวเอิร์ก เอาจั่งใดต่อ
ต่อไปบ่
กับชีวิตต่อไปมีแต่ ก็คือ
ต่างคนต่างไปหั้นนะ
ต่างคนต่างไป
กับเมียก็
ครับ
มีแต่ว่าผู้ใดอยากมีแฟนมีชู้ก็บ่ให้มาเกี่ยวนำกันหั้นแหละ
ครับผม
มีแต่ส่ำนี้แหละบ่ก็ฝากถึงเนาะ
ครับ
เมียถ้าว่าเบิ่งอยู่ก็
ครับผม
ให้เข้าใจนำกันจั่งซี้เนาะแบบว่า
ครับ
ต่างคนต่างไปแล้วก็บ่ให้มาเอาผิดเอาแม่นไผถ้าว่าผู้ใดแต่งงานมีสมมุติว่าเมียเอาผัวนี่บ่ก็สิบ่ไปยุ่งสมมุติว่าบ่เอิกมีเมียก็
ครับ ครับ
บ่ให้มายุ่งนำจั่งซี้นะ
ก็คือเรื่องราวนี่พอทางบ้านเราได้ร่วมกันแล้วบ่หรือว่าจั่งใดพ่อแม่ทางบ้าน
แม่นๆได้ลมกันแล้วแต่ว่าลมก็บ่ค่อยเข้าใจกันดอก
บ่ ทันได้ตกแตกเนาะ
เพราะว่า ทางนี้ก็เราเป็นคนอันนั้นนะคนผิดเถียงกันแบบว่าพ่อกับเมียก็ผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่รู้นำหั้นนะบ่เห็นนำจั่งซี้นะ
ครับ แม่นๆเพิ่นก็ยัง
แต่ว่า
อธิบายบ่ถูก
แม่นอธิบายบ่ถูกแบบเพิ่นบ่เห็นนำหั้นนะ
ครับ
แต่ว่าเมียนี่เว้าแท้ว่าอยากปะข้อยบ่อยากเอาข้อยแล้วอยากเอาคนนั้น
อืม
เมียนี่ก็เว้า
ตอนที่ว่าเจ้าถามที่ว่าเจ้าสิยังสิคุยกับเขาบ่จั่งซี้บ่เจ้าถามว่าจั่งใดตอน
แม่นๆ มื้อหน้าผู้บ่าวโทรมาเจ้าบ่ว่า
ครับ
ข้อยก็เลยนอนฟังหลังจากเพิ่นคุยกันเสร็จแล้วข้อยก็ว่า
ครับผม
เจ้าสิเลือกไผระหว่างข้อยกับคนที่เจ้าคุยนำกับแฟนใหม่เจ้านี่
อืม
ข้อยก็ตอบออกมาเต็มปากเลยว่า เลือกคนใหม่บ่เอาเจ้าแล้วว่าบ่อยากอยู่นำข้อยแล้ว
เกี่ยว ครับ อืม
ให้ข้อยหนีจากหั้นนะ
ไม่
ก็เพิ่นก็เฮ็ดพฤติกรรมแบบว่าการกระทำข้อย เก็บเสื้อผ้าข้อยถิ้มออกมานอกแต่ละมื้อก็เว้าว่าให้ข้อยหนีจากหั้นนะบ่ให้ข้อยอยู่ในห้องตัวนั้น
อืม อืม ก็ญ้อนเหตุผลนี้เนาะบ่าวเอิกก็เลยแบบ
แม่น
ก็คือว่าง่ายๆว่าเอิกก็เหลืออดเนาะ
แม่นแต่เพิ่นเว้าแต่ละมื้อเราก็ทนฟังนะ
โอ้
ทนฟังทนอยู่
ครับ
แต่ว่ามาเฮ็ดแบบนี้ก็คือเขาสิชังเราอีหลีหั้นนะ
อืม
ถิ้มเสื้อผ้าอิหยังเราออกไป
ว่าง่ายๆก็คือเขา
เบิดรักเราแล้ว
แม่นเบิดฮักเราแล้ว และตอนนี้บ่าวเอิกล่าสุดนี่ไปสมัครงานทุกคนเนาะบ่าวเอิกบ่าวนุพาไปเนาะว่าไปหาเฮ็ดงาน ไปสมัครงานแต่ว่างานนี่มันมีแต่งานที่หนักนะครับพี่น้องจะได้บ่ได้งานที่เหมาะกับเจ้าเว้ยเลยบ่เมื่อกี้พาไป
แม่นบ่ทันได้มีงานหมอเนาะ
บ่าวเอิกนี่อยากเฮ็ดงานเกี่ยวกับขายของเนาะเป็นงานเกี่ยวกับร้านอาหารนะครับทุกคนแต่ว่าร้านอาหารเขาจะได้แต่ผู้หญิงพี่น้อง
แม่น
ภาพบ่าวเอิกไปเมื่อกี้นะครับตามตลาดเนาะ ก็เลยว่าจะเอาจั่งใดดีกับชีวิตเนาะบ่าวเอิกบ่ฮู้ว่าสิถ้าบ่มีงานก็จำเป็นได้กลับบ้านแหล้วเนาะทุกคน
แม่น
เพราะว่าบ่าวเอิกนี่ก็ เอาง่ายๆก็ เงินก็บ่หลายเนาะทุกคนเนาะเงินก็บ่หลายแล้วก็ถ้าสิใช้ชีวิตอยู่ไทยนี่ก็ต้อง มีเงินมีงานนะครับพี่น้องมีเงินมีงาน ถ้าบ่มีเงินมีงานนี่ก็อยู่บ่ได้หนึ่งมาก็ร่างกายบ่าวเอิกนี่บ่แข็งแรงพี่น้องบ่าวเอิกนี่เป็นเกี่ยวกับเจ็บแอวเจ็บหลังนะครับกระดูกทับเส้นเนาะ บ่าวนุก็เป็นคือกันพี่น้องแต่ว่าบ่าวนุก็พอเฮ็ดได้เนาะบ่าวนุเฮ็ดงานที่ เฮ็ดได้นะครับทุกคนเฮ็ดงานที่มันโอเคเนาะเฮ็ดงานที่เราสามารถเฮ็ดได้ แต่ว่าเอิกนี่เรา ร่างกายเราแบบบ่ค่อยแข็งแรงพี่น้องเรานั่งจั่งซี้นั่งหลายนี่ก็ปวดแอวเดะครับ ก็เลยว่าหาเพิ่นพาไปหางานที่เหมาะสมงานขายน้ำปั่นงานขาย ข้าวขายกับข้าวจั่งซี้พี่น้องเนาะแต่ว่าเขาอยากได้แต่ผู้หญิงก็เลยว่า เราก็เลยแบบมาปรึกษากันใหม่ว่าสิเอาจั่งใดต่อกับชีวิตบ่เอาจั่งใดต่อครับถ้าบ่มีงาน
ถ้าบ่มีงานก็คือสิได้กลับบ้านหั้นแหละเนาะกลับไปใช้ชีวิตอยู่บ้านนำครอบครัวคือเก่าหั้นแหละ
ครับผม กลับไปหาพ่อแม่
หาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไปแม่น
แต่ว่า FC เพิ่นเขาเจ้าว่าอยากให้บ่าวเอิกเมือบ้านเด้เพิ่นว่าอยู่สู้การสู้งานก่อนบ่ดีบ่หาก่อนเพิ่นว่าก็สิหาให้เพิ่นว่า FC ว่า อาจจะได้มีแต่ว่าถ้าพี่น้องมีงานก็ติดต่อมาเนาะครับ
ก็ แม่นมีแต่ว่าฝากหางานให้เด้อพี่น้องเนาะถ้าหม้องใดมีงานก็ติดต่อมาแหน่ครับ
ครับ เพราะว่า ครับ ถามว่าเงินบ่มีนี่การเดินทางหรือว่าการกินการอยู่มันก็แบบเอาง่ายๆซะ
เพราะว่าใช้ชีวิตคุมื้อก็ต้องได้ใช้จ่ายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะกับข้าวนี่ก็ต้องได้ซื้อเนาะ
แม่นต้องใช้จ่าย ครับ
ถ้าว่าเราบ่มีงานนี่คืออยู่บ่รอดเลยเนาะ
นี่แหละครับ แม่น
บ่ได้
ครับก็เป็นเอาใจช่วยพี่น้องมาโนบางเทื่อมาโนก็เลี้ยงข้าวน้องเพิ่นอยู่เด้เลี้ยงคุมื้อคุมื้ออยู่
เฮ็ดหยัง แม่นก็ขอบใจเนาะวานนี้มโนเพิ่นก็เลี้ยงข้าวอยู่เนาะ
แม่นๆ ครับ เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำน้องนี่ก็จักหน่อยนี่กินข้าวแล้วเราก็สิหาเลี้ยงข้าวคือกันเพราะว่า ก็เข้าใจแบบบ่มีเงินมีคำนะพี่น้องมาจากเมืองไกลเมืองกว้าง ก็เห็นอกเห็นใจกันนะครับทุกคน มีแต่ว่าก็เป็นกำลังใจบ่าวเอิกเนาะที่ว่าป้าข้างบ้านมาบอกเมื่อกี้นี่ก็ มาบ่าวเอิกมาประจานเมียทุกคนอันนี้ บ่รู้ว่า บ่าวเอิกประจานหม้องใดนะครับทุกคนบ่าวเอิกบ่เคยเอาหน้าเมียบ่าวเอิกมาออกเด้
บ่เคย
แม่น
แล้วก็บ่เคยเอาหน้าพวกที่ว่ามาเว้าให้ ว่าประจานเมียมาออกเนาะแต่ว่าเขาก็มาเว้าให้อยู่ดี
แม่น เว้าว่าเราประจานทั้งที่ว่าหน้าเมียเราก็ยังบ่เคยเอาออกเราก็บ่เคยแบบ เราเก็บแต่หลักฐานที่เรามีนะครับทุกคนหลักฐานที่ พอรู้ว่า ภรรยาบ่าวเอิกนี่หรือว่าเมียบ่าวเอิกนี่นอกใจเดี๋ยวมีคนใหม่แล้วเราเอาแต่แค่นี้นะครับถามว่าประจานบ่อันนี้มันเป็นเรื่องของผัวเมียครับพี่น้องเนาะสมมุติว่า บ่าวเอิกนี่โดนกระทำบ่ปากบ่เว้าพอดีมันสิยิ่งเข้าข่ายแบบประมาณว่าเขาน่ะคิดว่าเราเป็นคนผิดเด้ เขาคิดว่าเราเป็นคนผิดเขาคิดว่าเรานี่บ่มีสิทธิ์สิกล้ากับเขาถ้าว่าเราบ่เว้าแน่นะทุกคนเนาะเราก็เก็บ หรือว่าเราก็ เอาง่ายๆก็เราก็ หาหลักฐานที่เรามีเพื่ออันนั้น เซฟตัวเองไว้พี่น้องเพราะว่าเรื่องครอบครัวนี่ตัวอย่างว่าถ้าว่าบ่เอิกนี่ นอกใจหรือว่าบ่เอิกนี่ เมื่อกลับบ้านไปโดยที่บ่บอกเหตุผลเนาะแต่ผู้หญิงตัวอย่างว่าเขาเจ้า เกี่ยวกับว่าบ่เอิกนี่อยากได้มีคนใหม่อยากมีคนใหม่อยาก บ่ฮักเมียแล้วอันนั้นนี่หนีกลับบ้านโดยที่บ่บอกบ่กล่าวนี่บ่เอิกก็เป็นคนผิดคือกันเด้ ถ้าว่าเรื่องราวเป็นจั่งซั้นนะตัวอย่างนะ แต่ที่แรกว่าสิกลับบ้านแม่นบ่
แม่นที่แรกว่าสิกลับบ้านแล้วหลังจากว่าเอิกถูกเฮ็ดแบบนี้เนาะ
นี่แหละ ครับ
ก็เลยอยู่บ่ได้เลยนะพี่น้องเนาะ ก็แบบว่ากะทันหันมาก็บ่ได้บอกไผในห้องเพิ่นก็ว่าเราผิดแล้วเนาะ
เนี่ยขนาดมาบ่ได้บอกภายในห้องยังมาผิดทุกคนเซิ้นได้สิบ่เอิกสิแบบ กลับบ้านไปเลยนะครับพี่น้องหลังจากที่เมียเอากระเป๋ากระโปรงติมออกห้องแล้วก็ถ้าบ่เอิกสิกลับบ้านเลยนี่บอกเลยว่าบ่เอิกนี่เป็นคนผิดเด้ครับเพราะว่าเขาสิว่าบ่เอิกนี่ บ่เว้าบ่จาแล้วก็หนีเลยกลับไปเลยหั้นนะขนาดบ่เอิกออกมาแต่ห้องเนาะบ่ได้บอกได้กล่าวคนในห้องนะก็ยังว่าบ่เอิกผิด ขนาดส่ำนี้พี่น้องเบิ่งเอาครับว่าบ่เอิกนี่ บ่เอิกก็สงสารแล้วบ่เอิกโดนกระทำเด้แบบนี้ถือว่า โดนกระทำพี่น้องเพราะว่า ขนาดนี้เขายังว่าบ่เอิกน่ะประจาน เป็นหยังบ่เอิกคือออกมาเว้าเนาะพี่น้องก็เพราะว่าบ่เอิกนี่อยู่ในสื่อแม่นบ่
แม่นอยู่ในชื่อ
ครอบครัวบ่เอิกก็อยู่ในสื่อน้องต่ายก็อยู่ในสื่อ เขาเห็นบ่เอิกนี่โศกเศร้ามาหลายคลิป ไปถ่ายคลิปกับน้องต่ายก็โศกเศร้าแบบบ่มีคือคนแบกโลกไปทั้งใบอะนะพี่น้องแบกโลกไปทั้งใบก็คือแบบบ่มีความสุขเอาง่ายๆ เห็นบ่เอิกไปถ่ายคลิปก็บ่มีแบบ บ่มีกระจิตกระใจที่จะถ่ายพี่น้องก็เลย FC ก็ถามหลายเนาะก็เลยเฮาก็เลยออกมาชี้แจงว่าบ่เอิกนี่เพิ่นกำลังเลิกกับเมียใหม่ๆเพิ่นอกหักหั้นน่ะพี่น้องนะ บ่เข้าใจเกี่ยวกับครอบครัว ก็เลยเขาก็ถามต่อไปซิเขาก็ต้องเว้าแม่นบ่เอิกเฮาอยู่ในสื่อเนาะเฮาก็เป็นยูทูบเบอร์เฮาอยู่ในสื่อ
แม่นๆ
คือป้าข้างบ้านมาถามว่าเป็นหยังคือต้องออกมาเว้า เพราะว่ามันเป็นการดำรงชีวิตของเฮาเฮาอยู่กับโลกออนไลน์แบบนี้เฮาต้องให้ FC รู้ว่าเฮาเป็นจั่งใด
แต่เพิ่นคิดว่าเราบ่ดีเดะเรามาเว้าแบบนี้คิดว่าเราบ่ดีว่าเราเป็นคนบ่ดี
แม่น แม่น
เดี๋ยวฟังซ้ำอีกก็ได้เทื่อหนึ่งเนาะ
เอาฟังซ้ำพี่น้องเนาะเพิ่นว่าถ้าคนดีนี่บ่ประจานดอกเพิ่นว่า ฟังเบิ่ง
ฟังซ้ำนำกันนี่เนาะ
พี่น้องป้าข้างบ้าน
แม่นแต่ว่าคนดีเขาก็ลงเนาะเนาะอันคนบ่ดีเขาก็บ่ลงอะว่า
เอาใกล้ไมค์โอเค
คนดีเขาก็เอาเรื่องเมียมาประจานคนดีเนาะคนบ่ดีเขาก็บ่ประจานลงหลายๆพอได้สิติดตามอยู่ดอกข้อยก็ได้
นี่คนดี โดยติดตามหลายๆเด้อเอื้อย
นี่แหละ คนในบ้านเดียวกันนี่แหละ
อืม
ก็คือเราเว้าจั่งซี้นะบ่าวนุว่าเราประจานเมีย
แม่น
ทั้งๆที่เราหั้นเว้าความจริงแบบว่าเมียคุยกับผู้บ่าวเนาะ
แม่น เออ
แบบสิบ่ให้บ่าวเอิกนี่เว้าอิหยังเลยบ่เนาะสิให้บ่าวเอิกนั่งฟังสมมุติว่าเมียเฮ็ดกันกับผู้บ่าวง่ายๆซะนอนกอดกันจูบกัน
เออ แม่น เออ เออ เอามันเกินเลยไปขนาดนั้นเป็นหยัง
ก็สิให้ข้อยแนมเบิ่งซื่อๆแบบ
แม่น มีแต่ว่าฝากถามนะเอิกสมมุติว่าเป็นลูกเรานี่เอา
ให้เขา
เป็นลูกเราหรือว่าเป็นลูกชายเรานี่เมียเขานี่มีนอกใจเมียลูกเราหั่นสิแนมมึงซื่อๆบ่ นะครับทุกคนเป็นตัวเองเนี่ยควรคิดแน่นะว่าถ้าเป็นลูกเจ้าเนาะเป็นลูกเจ้านี่ โดนกระทำแบบบ่าวเอิกนี่ เจ้าสิให้บ่าวเอิกนี่นอนอยู่บ่สิให้บ่าวเอิกกินข้าวแซ่บบ่นะครับทั้งที่ว่าเป็นผัวเป็นเมียกันแล้วเราควรให้เกียรติกันบ่นะครับสิลมบ่าวลมสาวก็ ควรคิดบ่เนาะครอบครัวนะ
แบบสิให้เราหมูบอยู่แบบนี้นะคือเขียดหมู
แม่นอยู่ในกบ ในกบอยู่ในกะลามันบ่แม่นเด้ครับ มันต้องรักษาเกียรติศักดิ์ศรีตัวเองผู้ชาย
เมียใดเนาะแต่งเราก็แต่งน่ะสิเว้าอิหยังบ่ได้ก็ฮ้วย
ครับ แม่น แม่น นี่นะครับพี่น้องเนาะก็มีแต่ว่า ต่อไปบ่เอิกสิเอาจั่งใดกับชีวิตก็มีแต่ว่าสิหางานเฮ็ดก่อนพี่น้อง
สิหางานเฮ็ดก่อนสิตั้งใจเนาะถ้าว่ามีงานก็สิหางานเฮ็ดก่อนเพื่อมีเงินเก็บเป็นก้อนเนาะ
ครับ แม่น แม่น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 ครับ
ก็มีความฝันอยากเอาเงินมาใช้อยู่บ้านแหน่
แม่นหนึ่งมาก็อยากให้เพิ่นมารักษาร่างกายเพิ่นอยู่นี่แหน่เดี๋ยวเพิ่นมีเงินแหน่บ่โนสิพาไปดึงดังพี่น้องเพิ่นก็บ่สบายในแอวนี่แหละครับนี่แบบนั่งหลายก็เจ็บแอวพี่น้อง
ปวดแอวเนาะพี่น้อง
ก็เลยว่าสิ ให้น้องเพิ่นพอได้เฮ็ดงานจักหน่อยก็พอมีเงินจักหน่อยแล้วก็ พออยู่ไทยนี่มันมีบ่อนรักษาหลายเด้อยู่บ้านเฮาก็บ่ได้ไปไสเด้ว่าอยู่แต่ทุ่งไร่ทุ่งนา ก็เลยว่าลองให้ FC แบบ ผู้ใดมีงานมีที่แบบเหมาะกับบ่าวเอิกบ่งานที่แบบว่า ขายของนั่นนี่นะครับผมขายของโดยที่แบบบ่ได้ยกนกหนักคืองานในตลาดยกของหนักๆนะครับเนาะพี่น้องก็ฝาก ติดต่อมาได้ครับผมพี่น้องเอ๋ยนะครับ เนาะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ทุกคนเนาะบ่าวเอิกก็มาปกป้องนะครับสิทธิ์ตัวเอง แล้วก็โดนป้าข้างบ้านมาประจานเมียทุกคน นี่นะครับพี่น้องมีความคิดความเห็นจังไดก็นะครับฝากคอมเมนต์ไว้เนาะบ่าวเอิก สบายดีบ่าวเอิกเนาะขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ให้กำลังใจ
สวัสดีเด้อขอบคุณเนาะที่ให้กำลังใจบ่าวเอิกเนาะ
ครับผม
ในช่องบ่าวนุก็ขอขอบใจเด้อ
ครับสวัสดีครับ